บ้านโบราณจูเจียเจียวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเวนิสตะวันออกแห่งเมืองเซี่ยงไฮ้นะทุกคน
ดอง
มีปูขนด้วย
ปูขนดอง
ชอบมากเราชอบมากนะ ใส่น้ำมันใส่อะไรเข้าไป นี่พ่อเขาสั่งเต้าหู้เหม็นใส่เครื่องไม่กล้ากินเลยอะ
ร้อนนะเว้ย
ไม่ชอบ แปลกอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแพทอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K เราจะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนรอแป๊บ เดี๋ยวเราไปเช็คกระเป๋าก่อนนะจ๊ะ เอาแล้วทริปนี้เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ แต่ทริปนี้ถ้ามากับพ่อสองคนทำหน้าที่เป็นลูกรักดูแลพ่อ คือจีนอีกแล้ว
ฮาบิน
ทุกเดือนไม่เหนื่อยกันบ้างเลยหรือไง เดือนที่แล้วแม่บอกว่าขอไปเที่ยวอีกแทบบอกว่าแทบขอพักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวเมษาก็จะไปนี่อีกเที่ยวอีก มีนาแทบก็ต้องไปอีก มีนาแทบต้องไปกับแม่แต่อาจจะไม่
ควรไปก็ว่าจะไปเป็นเพื่อนตัวเอง
ซึ่งทริปนี้นะคะแทบจะไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ต่อด้วยฮาร์บินนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะหนาวๆเหนื่อยๆหน่อยนะ เราจะพาไป drink กันฉ่ำๆเลย ไม่ได้ค่ะพ่อแทบมีนัดแล้วค่ะ ตั้งแต่วันแรก มากันสองคนจะดูว่าจะตีกันหรือเปล่าหรือจะรักกันนะคะ เรามาแวะเลาส์ของการบินไทยนะคะ กินข้าวก่อน มาดูว่ามีอะไรกินนะคะ อันนี้เป็นวีแกน กะเพราไก่ พะแนง หมู คนอื่นนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องเขาก็จะกินข้าวถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ตอนนี้เลย จะได้หลับสบายบนเครื่อง แบบหลับกรุบฉันล้างหน้าเรียบร้อยโดยเว้นตากับคิ้วเอาไว้ เพราะว่าทาครีมมาสก์หน้าระหว่างอยู่บนเครื่องนะคะ เนี่ยบินประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆใช่ไหม แล้วก็พอถึงเซี่ยงไฮ้แล้วก็เที่ยวต่อเลย เพราะไม่งั้นหน้าเราจะแบบอ่อมมากเลยหญิง ถ้าฉันไม่ได้แบบมาร์กหน้าอะไรเนี่ย มันจะทำให้หน้าเราอ่อมนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นเครื่องก่อน คนเยอะมาก ไปค่ะ จึง ไปเลยค่ะ เที่ยวกับพ่อสองคนนะคะ ทริปนี้ <laughs> ให้มันรอด เป็นอย่างนี้นะที่นั่ง โดยเครื่องรุ่นนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนแบบ ที่มันจะเป็นแบบเหมือนแบบล็อกของตัวเองนะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันคือมันก็เอนนอนได้ แบบเอนได้เลยอ่ะ อันนี้เห็นไหม แล้วก็ปรับเบาะได้นะทุกคน ส่วน amenity เนี่ย แล้วก็จะมีที่เก็บของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บแบบ เก็บรองเท้าเก็บอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสบายเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ชอบเพราะมันไม่ค่อยส่วนตัวนะทุกคนถึง business class อะชอบเครื่องอีกแบบหนึ่งของการบินไทยมากกว่าที่เป็นล็อกส่วนตัวใช่ไหม แต่ว่าถ้า business class จริงๆ ที่แทบชอบสุดๆ ก็คือ Emirates กับ Etihad กาตาร์ก็ยังได้อยู่แบบกาตาร์ก็โอเค แต่ Etihad อะเหมือน first class เลย Emirates ก็ด้วยบริการด้วยอาหารอะไรเงี้ยรวมๆแล้วก็ดีไง เพราะเป็นสเต็กแซลมอน ส่วนแท็บเป็นสเต็กเนื้อ กับลาซานญ่าน่ากินมาก สุดท้ายนะฮะจะเป็นพวกชีสแครกเกอร์นะฮะฉันก็ มาร์กหน้านอนไปเลยนะคะ ใช้มาร์กแบบ hydrogel มันจะได้แบบติดหน้าไปเลยอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้แบบ หน้าฉ่ำตลอด ตลอดทางเออ เดี๋ยว Morning นะคะทุกคนจากเซี่ยงไฮ้จ้ะฉันกำลังพันผ้าพันคอแบบงงๆ อากาศก็คือหนาวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ากำลังดีทุกคน <laughs> กำลังดีแบบ ประมาณ 3-4 องศาก็โอเคอยู่ ตอนแรกไม่มีผ้าพันคอแต่คิดว่าเดี๋ยวเดินไกลมันต้องแบบหนาวนิดหน่อยก็เลยคิดว่ามีผ้าพันคอสักหน่อย เดี๋ยวจะต้อง search หาวิธีพันผ้าพันคอนะ เพราะปกติเป็นคนไม่พันผ้าพันคอเลย แล้วก็ซื้อผ้าพันคอมาเยอะมาก หลุยส์ กุชชี่ เฟนดิ ไม่เคยได้ใช้เลย เดี๋ยวรอบนี้จะลองใช้ เพราะรู้สึกว่าเวลาพันคอแล้วมันคอมันตันใช่ไหม <laughs> มันดูคอตันๆ ไม่มีผ้าพันคอนี่คือมันแบบฉ่ำอ่ะ ใส่เป็นลุคแบบ business look เกงเป็นอย่างงี้ เสื้อคอเต่าสีดำ มันพอดี มันสวย พอดีเป๊ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านโบราณจูเจียเจียวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเวนิสตะวันออกแห่งเมืองเซี่ยงไฮ้นะทุกคน ก็เป็นหมู่บ้านเมืองเก่าอะไปล่องเรือ boost energy ก่อนนะ energy energy ไปพ่อ boost energy หน่อยเร็ว
เออ นึกว่าเคยมาที่นี่ไม่เคย
พ่อบอกพ่อยังไม่เคยมาที่นี่
หรือว่ายังไม่เคยมา
ไปเลยค่ะ นั่งเรือนะคะ น้ำใสมากหญิง ข้างล่างเป็นอะไรสลายเหรอ ให้ดูว่าน้ำใสมาก หมู่บ้านโบราณจูจีเจี้ยว หรือที่ได้รับฉายาว่าเวนิสแห่งเซี่ยงไฮ้ เป็นเมืองริมน้ำที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่กว่า 1,700 ปี ตั้งแต่อยู่ในเขตชิงผู่ ทางทิศตะวันตกของนครเซี่ยงไฮ้
ตรงนี้นะคะก็จะมีของขายนู่นนี่นู่นนั่น อุ๊ยขายอะไรอ่ะ นะ ไปลงเรือ
โดยปกติจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 4:30 ร้านค้าบางแห่งอาจเปิดถึงช่วงค่ำ เดิมทีเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่มีการทำการเกษตรและประมง ราชวงศ์ซ่งและหยวน ศตวรรษที่ 10 ถึง 14 เริ่มพัฒนาขึ้นเป็นชุมชนการค้าขนาดเล็ก มีการสร้างตลาดและบ้านเรือนริมน้ำเพิ่มขึ้น โซนนู้นก็จะมีพระให้ไหว้นะฮะ ไปเดินเข้าไป เดินช้อปปิ้ง คนล้านแปด
ปูดองเฮ้
มีปูขนด้วย
อปูขนดอง
ทุกคนมีของขายเพียบเลยนั่นปูขน
นี่ หอยเสียบ
นี่มีหอยเสียบขาย ที่นี่นะคะก็จะมีขายทุกที่
ร้านนี้ก็อร่อยมาก
นี่เป็น post office letter เหรอ ไม่ใช่ เป็นร้านขายขนมทุกคน น่ารักมาก บางทีฉันก็อยากจะมีกล้องที่สามารถอัดแนวนอนแล้วก็แนวตั้งไปพร้อมกันได้เลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องอัดแบบตอตออันหนึ่งยอทออันนึงมันจะแบบหลายกล้องเหลือเกิน อุ้ยเขาขายกบด้วย ของกินเพียบ มีร้านอาหารซีฟู้ดแบบ ชาวบ้านนะ หญิงฉันอยากมีโอกาสแต่งตัวพอสอจีนแบบนี้มากเลย ฉันยังไม่มีเวลา ฉันมากับเพื่อนพ่อ แต่งตัวแบบพอสอจีน นะพอสอจีน
หมูอะ
อันนี้คือเต้าหู้เหรอ ไม่ใช่เต้าหู้
มันคือขนมอ่ะ
เหมือนขนมไส้เหรอ
นี่
พ่อบอกคราวที่แล้วซื้ออะไรนะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
หมูแล้วก็
ที่มันห่อเป็นกลมๆใช่ไหม
ไอห่ออีกอันหนึ่งห่อคือบ๊ะจ่างไปแล้วกินก็อร่อยดี
เออ อร่อยไหมล่ะ นี่เขามีหอยมุกขาย มีไข่มุกขายด้วย แสดงว่านี้มันคือทะเลพ่อ เพราะมันคือซีฟู้ดเขาถึงบอกว่าที่นี่นะคะเป็นเวนิสตะวันตกของเซี่ยงไฮ้
ก็ต้องติดทะเลสิเซง
กินขนมไส้ แต่ก็จะอ้วนมากอะเนาะ เราควรจะกินไส้กรอกซะหน่อยหนึ่งไง ไหนเรามาดูซิ แล้วที่ถ่ายรูปไหม
นี่พ่อถ่ายรูปให้นะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ พ่อถ่ายรูปสวยอยู่เด้อ ขนมน่ากินมาก มันคือขนมอะไรอ่ะ มันคือขนมกรอบๆเหรอ คองแคงเหรอ ปลาท่องโกะคองแคง No thank you อันนี้เหมือนเมืองที่ไปเที่ยวกันในตัวเมืองเซี่ยงไฮ้ก็มีนะฮะ
จะซื้ออันไหนไปไหม
อุ้ย มีไข่นกด้วย ตอนนี้ปูขน10ตัวละ15
15เองถูกทุกเอง
Thank you. โอ้ยฉันกินปลาหมึกดีกว่า พ่อกินปลาหมึกกันดีกว่า มีปลาหมึกไหม This how much how much Yes ชอบมากเราชอบมากนะ หัวหอมใส่น้ำมันใส่อะไรเข้าไป
โอเค
ได้กินแล้วแต่น่าจะร้อนมากอะหญิง
ไหนร้านไหนโชว์ดิ
เนี่ย
ร้านนี้ขายปลาหมึก
มีทุกที่ปลาหมึกนี้อร่อยทุกที่ เขาใส่หม่าล่านิดหน่อย อร่อยมาก ไม่รู้เราชอบกินปลาหมึกมั้งมันก็เลยอร่อย หนาวเหรอพ่อมือสั่น <laughs> นี่นะคะ ต่อนะคะ กิน พ่อจะกินเต้าหู้เหม็นอะไรไม่รู้ว่าพ่ออยากลองชิมเหรอ แต่กินไส้กรอกทอดซึ่งเป็นแบบ signature มากของ Tabbii กับคุณพ่อชอบกินไส้กรอกทอดตลอดเวลานะคะทุกคน นี่เขาก็จะทอด โอ้ my god ทำไมเราไม่กินเสี่ยวหลงเปาวะเราไปกินไส้กรอกทอดทำบ้าอะไรกูงง ไอติมน่ากินมาก นี่พ่อเขาสั่งเต้าหู้เหม็นใส่เครื่องไม่กล้ากินเลยอะ เขาให้เลือกซอส
ซอสอันนี้เป็นเหมือนกับซอสฟังเห็นไหม มันเป็นซอสแบบซอสพริกแจ่ว
มันก็อร่อยนะ
อันเนี้ยแต่ผมอย่างอื่นไม่เคยกินนะอันนี้เป็นอะไร อันนี้เหม็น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 ลองดมก็พอ
แดงเหรอ
อันนี้เหม็น
เขาให้
อันนี้
เทสด้วย
อันอื่นชิมอันอื่นก่อนก็ได้นะชิมอันอื่น
และนี่ไม่มีซอสเขาให้ใส่ซอสไหมฮะหรือว่าไม่
ไม่มี
ไม่เขาใส่ไปแล้ว
ให้ใส่
อ๋อของฉันก็คือ ใส่ซอสมาแล้ว
รวยจังเลยครับเขาบอกอย่างนี้
ไส้กรอกที่จีนอ่ะเขาบอกเลยนะว่า 80% น่ะรสชาติไส้กรอกที่จีนจะเหมือนกุนเชียงแบบไม่หวานไม่ว่าที่ไหนเฉิงตูกวางโจวนี่ ไม่อร่อยนะที่ เอาละ มีการกินโชว์ด้วย เอาละอร่อยแล้วรสชาติเป็นไงอะพ่อ รสชาติเป็นไงอ่ะ งั้นยังไม่กิน <laughs> ร้อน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 งั้นยังไม่กิน รสชาติแปลกมาก มา
ร้อนนะเว้ย
ไม่ชอบ แปลกอ่ะ กินเสี่ยวหลงเปา
对，20对吗？
เพราะแทบรู้เลยว่าแทบจะชอบกินอะไร
他要4个10块可以吗？
นี่เสี่ยวหลงเปา
4อัน10หยวนก็ได้
เอาสี่อัน
เอา 他要十个
สี่อัน
等6分钟好不好？
นะ
รอ6นาทีรอ6นาที รอ6นาที
เดี๋ยวกลับมา
他回来他回来那他买单结束了，然后他回来
ได้ จ่ายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว จ่ายตังค์ไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาเพราะว่ายังไงเราต้องเดินกลับทางนี้อยู่แล้วไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมเพราะเราต้องขึ้นสะพานกลับ
เพราะแทบจะกิน เนี่ยครับเมืองก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ หมดละ
เยอะ
มีเพื่อนคุณพ่อซื้อของแทงที่ถ่ายเมื่อกี้นะลองชิม
อร่อย
เหมือนขนมขาไก่อันใหญ่ๆอ่ะ
มันก็ ใช่
แล้วลองเสี่ยวหลงเปานะคะได้มาละทุกคน คนละ2ชิ้นนะคุณพ่อ
ไม่ อิ่มเลยละไม่เลย
คนละ 2ชิ้นนะคุณพ่อ ต้องดูดน้ำซุปก่อนนะครับ
คุณมโนไง
ครับ
ช่วยชิ้นหนึ่ง
เอาเลยครับ พี่แท็บเอาคนเดียวเลย
เป็นไง
พี่แท็บซัดไปแล้ว3ลูก
อร่อย
<laughs> 2ลูกแล้ว
2ลูกแล้ว
2 ลูกแล้วพี่แท็บซัดไปแล้ว2ลูก
กินอย่างมากก็ลูกเดียว
เสี่ยวหลงเปาอร่อยนะ พอรู้ว่าข้าวเที่ยงจะกินไม่ค่อยได้ เป็นอาหารเซ็ตโต๊ะมีเมนูเดิมๆที่เราไปถ่ายมาแล้วทุกรอบขาหมูอย่างงี้ซุปเสฉวนอย่างงี้ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเมืองเก่า ดู โอเค ตอนนี้นะคะ เราเดินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็จะมีขายของที่ระลึกขนมของกินอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลางวันจะกินอะไร ไหนพ่อหันมาหน่อยแล้ว ไอติมโคนใหญ่มาก ตอนแรกนึกว่าจะโคนเล็กๆ101ทุกคน ส่วนแทบกินบริษัทโอริโอถ้วยเล็กนะคะ แต่มันอันนี้มันแปลก มันจะเป็นชีสเค้กโอริโอทุกคนน้ำอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นไง อร่อย อร่อยมาก มันมีก้อนชีสอยู่ในนี้ทุกคน ตายละ ฉันคิดว่าฉันจะผอมวันนี้ ฉันไม่ได้ผอมแล้ว แล้วไซส์ S ของที่นี่คือใหญ่กว่าของไทย อันนี้เหมือนไซส์ M ที่เมืองไทยทุกคนไปกินข้าว แล้วกุ้งที่ฉันเพิ่งถ่ายลง TikTok ไปก็มาอีกแล้ว
คนละแบบนี่กุ้งขาว
กุ้งที่ถ่ายลง TikTok มาอีกแล้ว
ของพี่กุ้งนี่ของเรา บอกกิน
อันนี้มันคือซุปปลา ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะกินเป็นปลาน้ำจืดนะ ถ้าเป็นเซตโตะ ซุปหม่าล่า
ครับคนกินนิดนึงนะ
เป็ดนี่เหมือนเป็ดย่างเมืองไทย
เห็นไหมเดี๋ยวเรา
อาหารประจำชาติของที่นี่นะคะก็คือขาหมู ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาด 100 ปีนะคะทุกคน ซาลาเปาทอดคือเลี่ยน
อย่างนี้เหรอ
ดูสิ ได้ไหมช่วยกันคุยกับพ่อ
มีสองอันตามจำนวนเงิน
อุ้ยไปนู่นแล้วกระเด็นไปนู่นแล้ว กระเด็น
是死吗？
โอ้โห ได้เท่าไหร่อ่ะพี่
40 40 40 40ลงทุนเท่าไหร่
ได้ 20กำไร100 Thank you.
โอ้ให้เหรียญด้วยอยากเลย
Thank you. ได้มาแล้ว ขูดหวยนะคะ พ่อพาเพื่อนมาเสียตังค์ พ่อพาเพื่อนมาเสียตังค์